เออ มา เสร็จแล้ว เดาๆเอาไป
เอาไว้เถอะ ไม่เอาไม่เอา จะเอาไม่เอา ไม่ไม่เอาทำได้หรือ ไม่เอา เอา เพราะว่าถูกหัว แต่ว่าเขาถูกหัว ไป เราเดินป่า หน้าใต้
เรียกชื่อแหละแทนนี่แทนนี่ เจเลิศ
ต้องเราอยากไปตั้ง
รถขามั่วก็เอาขอให้เป็นเลขเจค่ะชอบชอบ
เอา
เลขแค่นี้ไม่เข้าก็ไม่ต้องไปเสียใจเด้อ
เอาพวกอยู่อ่ะ
ไม่ได้ให้ร้อยตัวร้อยหาง หาน้อยไลฟ์วันเดียวจบ
เออสองคนไม่เอาให้สองคนเอาบ้าบอก พอเรามีแต่ที่ เอาตั้งเลยให้ก็เอา ให้แต่เพื่อน
อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้า
ที่นนทำอะไร ทำทาง
อยู่ลังไหนคะอะไรวะ
แต่มือเทียบกับพี่
อยากกรี๊ดค่ะหวยไทยกินเรียบ
คนละกระเทย
อืม
ไม่มีกำลังใจ ต่อไปไป
ดิฉันก็เบาๆค่ะงวดเนี้ยถูกหวยถูกวิ่งห้าแต่ก็ซ่อมแสนกว่าเหมือนกันลอตเตอรี่ซื้อเยอะมาคิดๆดูแล้วงวดนี้ซ่อมไปแสนกว่า ถูกวิ่งห้าไม่คุ้ม ไปหนักตัวเจาะ มันไม่ balance กันเล่นงวดนี้ไม่ไม่ balance ปกติถูก ถูกวิ่งแล้วจะได้ จะจะได้เยอะแต่งวดนี้วิ่งน้อยไปหนักเจาะซะเยอะ ก็เลยต้องให้ซ่อม อืม แล้วก็ลอตเตอรี่นั่งตรวจนั่งตรวจจนมือหงิกมือมือเบี้ยวเลยไม่ถูกอะไรเลย น่าจะมีแบบ รับลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกคืนเนาะ อืมซื้อมาใบละร้อยตรวจแล้วไม่ถูกกองสลากรับคืนใบละห้าสิบสตางค์ เออเผื่อได้ค่าขนมก๊อบแก๊บหน่อย เนาะเสียดายเสียดาย นั่งตรวจมือหงิกเลยไม่ถูกเลยสักใบเดียวรับคืนไหมคะ ใบละห้าสิบสตางค์ก็ยังดีเอาไปรีไซเคิลใหม่ นะคะ อืมเนาะเผื่อจะได้สักร้อยสองร้อยเอาไว้ต่อซื้องวดหน้าสักใบสองใบ นะคะอืม อ่ะโอเค พันห้าก็แล้วกันนะ เดาๆปะ เอออ่ะ capture ค่ะ ใคร cap แล้วกดเลขห้าค่ะ เจไม่รูดล่ะไม่ชอบรูดชอบวิ่ง เผื่อบนมันไปหลักร้อยเรายังได้ได้กินนะคะ ฮานอยค่ะ โอเค <coughs>